สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้องชาวเกษตรกรทุกๆท่านนะคะ เชื่อว่าตอนนี้หลายๆท่านคงจะเกี่ยวข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้บุศกรจึงจะมาอัปเดตโครงการประกันรายได้ข้าว ปี 2564/65 ซึ่งมีการเคาะราคาส่วนต่างมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดถึงงวดที่ 7 สำหรับกลุ่มเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยววันที่ 19 ถึง 25 พฤศจิกายน 2564 ข่าวล่าสุดคือวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะคะ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ได้เคาะจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ข้าว ปีการผลิต 2564/65 งวดที่ 7 ชดเชย 5 ชนิด แต่การจ่ายจะจ่ายน้อยลงหลังราคาข้าวขยับขึ้นนะคะ โดยข้าวเปลือกเจ้าจะได้รับเงินสูงสุดตามด้วยข้าวเปลือกเหนียว ระบุเงินค้างจ่ายตั้งแต่งวดที่ 3 ถึง 7 จะเข้าบัญชีหลังจากครม.อนุมัติเพิ่มเพดานก่อหนี้ ซึ่งจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 นี้ ในการจ่ายเงินชดเชยหรือเงินส่วนต่างให้กับเกษตรกร จะพิจารณาราคาประกันรายได้ข้าวประกอบไปด้วยดังนี้ ข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคาประกันรายได้ 15,000 บาทต่อตัน จำนวนครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาประกันรายได้ 14,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกเจ้าราคาประกันรายได้ไม่เกิน 10,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาประกันรายได้ไม่เกิน 11,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตัน และข้าวเปลือกเหนียวราคาประกันรายได้ไม่เกิน 12,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน เมื่อดูจากราคาประกันรายได้ข้าว ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และชดเชยส่วนต่างข้าวแต่ละชนิดแล้วนะคะ เกษตรกรจะได้รับเงินส่วนต่างสำหรับงวดที่ 7 สูงสุดดังนี้ค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลิ ได้รับสูงสุดคือ 57,743 บาท 36 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ 53,688 บาท 96 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี 35,643 บาท 75 สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้า 62,904 บาท 30 สตางค์ และข้าวเปลือกเหนียว 61,068 บาท 16 สตางค์ค่ะ พี่น้องเกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะโอนเงินได้จากเว็บไซต์ชงโคของธกส.ตามที่ขึ้นไว้หน้าจอนี้นะคะ พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านคงอยากจะทราบว่าเราจะได้เงินประกันราคาข้าวเท่าไหร่นะคะ บุษกรมีโปรแกรมการคำนวณเงินประกันราคาข้าวมาฝากพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ซึ่งสามารถคำนวณและตรวจสอบได้ง่ายมากค่ะ ทั้งจากโทรศัพท์มือถือ หรือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์ โดยสามารถดูได้จากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะคะ หวังว่าพี่น้องชาวนาทุกๆท่าน จะได้รับเงินประกันรายได้ข้าว เป็นของขวัญปีใหม่ภายในสิ้นปีนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ